เอาละครับนี่คือ BLACKTARP ตัวล่าสุดนะฮะเขาได้กลับมาอีกครั้งนะฮะ BLACKTARP ยู ไอ วี หนึ่งจุดสี่ นะฮะตัวล่าสุดเลยสคริปต์ BLACKTARP ตัวนี้นะครับรองรับตัวรันมือถือไฮโดรเจนนะฮะหรือว่าตัวรันหยดน้ำแล้วก็ตัวรันตัว F นะฮะช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าตัวรันหยดน้ำนี่แหลกมากนะฮะเออเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมากับตัวรันตัว F นะฮะแต่ว่าในคลิปนี้พี่ขอลองใช้สคริปต์ BLACKTARP ล่าสุดก่อนนะครับดูว่ามันจะตึงหรือเปล่านะฮะนี่ไงอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ยู ไอ เปลี่ยนไปครับทุกคนสวยมากเฮ้ย ยู ไอ สวยจริงแล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยหน้าหลักนะครับก็จะมี config page นะฮะอันนี้เป็นการตั้งค่าเหรอ Farm Distance นะฮะ Farm Distance ยี่สิบห้า นี่คืออะไรน่าจะเป็นระยะห่างมอนหรือเปล่านะครับปรับเยอะเราก็ฟาร์มได้กว้างอะไรประมาณนี้เอ่อมีประมาณนี้เยอะใช้ได้เลยนะ อี เอส พี Player ครับใช้ได้จริงสำหรับการมองแล้วก็ อี เอส พี อ่าผลปีศาจนะครับ Devil Fruit มีไหมแถวนี้ไม่มีผลเหรอ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองทดสอบอ่าอะไรดีเอ่อ Reset Character กดปุ๊บตายปั๊บเลยอ่าฮะมาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้า Config Farm นะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ Farming Page กันดีกว่านี่จะเป็น Auto Farm Select Weapon ครับเอาเป็นหมัด Sharkman หลังจากนั้นก็ Main Farm เหรอเออผมว่ามันใช้ยากขึ้นนะ ยู ไอ แบบนี้ดูไปดูมามันจะตึงเท่าโฮโฮครับหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้หา key นะครับสำหรับตัว BLACKTARP ตัวล่าสุดเนี่ยสบายมากเลยครับไม่ต้องหา key เอ่อมาก็หลังจากที่เราเลือกอาวุธเสร็จแล้วครับก็เปิด auto farm level เลยเอออู้ฟาร์มก่อใหม่ได้ครับฟาร์มก่อ candy ไวมากแต่ถ้าใช้ตัวรันตัว F นะฮะน่าจะไวกว่านี้ใช้ได้เลยโอ้ฟาร์มแบบเลือกมอนได้ครับเห็นไหม Select Monster นะครับดูว่าเราจะฟาร์มตัวไหนครับเลือกได้เลยประมาณนี้หลังจากที่เราเลือกมอนเสร็จแล้วก็กด auto farm อ่า monster ใช่ไหมหรืออ่าแบบ quest นะครับหรือว่าจะไม่เอาแบบ quest ก็ได้นะครับประมาณนี้อันนี้คือแบบอ่า mob farming นะครับก็คือฟาร์ม monster แบบเลือกเองนั่นเองนะครับว่าจะเลือกฟาร์มตัวไหนฟาร์ม mastery ครับฟาร์มได้ฮะประมาณนี้ฟาร์มบอสก็ฟาร์มได้มันเยอะจนเราขี้เกียจรีวิวเลยเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะสอนฟาร์มนะฮะ dungeon ลงได้ครับมาขอลงดันหน่อยสิปิด auto farm ปิดตรงไหนอะเอ่อเออเลื่อนขึ้นไปปิดไปครับนี่หยุดฟาร์มละ ลงดันนะครับไปที่ raid นะครับ หลังจากนั้นก็ select ดัน เอาเป็นดัน dark แล้วกัน หลังจากนั้นก็ อ่า auto raid ได้เลยเหรอ โอ้ ซื้อชิปให้เรา auto ครับ เฮ้ย ตึงมาก ซื้อชิป เข้า map auto นะครับ หลังจากนั้นก็คลิก Q Aura ไป แล้วก็คลิก next island นะครับ auto awake ทำผลตื่น ประมาณนี้ ดูครับว่าจะลงดันดีหรือเปล่า อู้ ลงดันดีมาก อืม ใช้ได้เลย monster แตกครับ อืมตึงเกินไปแล้วเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าพี่จะแจกสคริปต์ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะฮะถ้ามันมาใหม่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายไปละ โอ้กดสองแล้วไวมาก